เราอาจจะติดวัฒนธรรมเก่าๆ ประเภทว่างานนี้เจ้านายของานนี้ผู้ใหญ่สั่ง มันก็จำเป็นจะต้องทำซึ่งงานหลายๆงานเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ โครงการดีๆทำไมคุณต้องไปเฉพาะเมืองหลัก คุณมาจัดเมืองรอง เวลามีกีฬาแห่งชาติมีมหกรรมกีฬาลงไปครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างวันเนี้ยเราถามพ่อค้าแม่ขายในจังหวัดศรีสะเกษเขาบอกเลยเฮียพวกหนูเนี่ยเหมือนคนกำลังจะตายอ่ะ กีฬามาครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ย มาฟื้นคืนชีพเขาเลย ศรีสะเกษเนี่ยเวลาที่เรามีกีฬาอะไรก็ตาม เราได้เห็นว่าเวลาเราจัดงานทุกอย่างเลย เราใช้เงินน้อยมาก เพราะทุกคนเนี่ยอาสาร่วมแรงร่วมใจกัน ผมได้มีโอกาสไปอบรมกับทางหลักสูตรของกกท.เราก็ได้เห็นว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยการทำกีฬากับการพัฒนากับการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ที่มันสามารถไปด้วยกันได้ เรามีอีเวนต์ก็ต้องมี legacy มันก็ต้องมี facility มันก็ต้องมีอะไรต่างๆที่เหลือทิ้งเอาไว้ให้กับคนในจังหวัดได้ใช้ เราทำแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยจะต้องมีอะไรเหลือ ถัดจากอีเวนต์คนมาดูกีฬา เขาก็ต้องอยากเล่นกีฬา อยากออกกำลังกาย การแข่งขันกีฬาแห่งชาติคราวนี้ Fight Together สู้ไปด้วยกัน ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬานะ แต่มันเป็นทุกคนร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงแล้วก็สู้ไปด้วยกัน เคยมีหลายหน่วยงานถามนะครับทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันขาดทุนท่านไม่ได้กำไรแล้วจะทำทำไม แต่ก็ต้องเรียนว่าสมาคมกีฬาจังหวัดเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหากำไร งบในแต่ละปีที่เขาให้เนี่ยนะครับเอาไปซื้อชุดให้นักกีฬาเวลาไปแข่งกีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติเนี่ยมันก็ขาดทุนอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็หวังว่ามันเป็นการลงทุนเบื้องต้น สิ่งที่เราทำเราพยายามทำทำทำโดยเราหวังว่าวันหนึ่งถ้าเราทำแล้วมีคนเห็นเขาจะมาสนับสนุนเรา อีเวนต์ทางกีฬาทำไมคุณต้องไปเฉพาะเมืองหลักทำไมคุณไม่มาเมืองรองบ้างล่ะทำไมโครงการดีๆคุณจะต้องไปเฉพาะเมืองหลักทั้งที่หลายโครงการนะครับเวลาไปเมืองใหญ่ๆเวลาไปเมืองหลักเนี่ย มันแทบไม่มีความหมายเลยมันไม่มีความหมายอะไรเลยลองจัดได้เมืองใหญ่ๆแบบกรุงเทพเนี่ยกีฬาแห่งชาติมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกีฬาโรงเรียนอ่ะคนจะเข้าไปในกรุงเทพอีกหมื่นหรือ 20,000 คนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่คุณมาจัดเมืองรองเวลามีกีฬาแห่งชาติมีมหกรรมกีฬาลงไปครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างวันเนี้ยเราถามพ่อค้าแม่ขายในจังหวัดศรีสะเกษเขาบอกเลยเฮียพวกหนูเนี่ยเหมือนคนกำลังจะตายอ่ะเจอโควิดมา2 ปีเนี่ยกีฬามาครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ยเหมือนน้ำอมฤตมาฟื้นคืนชีพเขาเลยอ่ะ อีเวนต์แบบนี้นะครับมันควรจะมีการกระจายเงิน5 บาทอยู่ในมือเราอ่ะมันอาจจะไม่มีค่าแต่อยู่ในมือบางคนอ่ะมันอาจจะทำให้เขามีชีวิตอยู่รอดไปอีกวันหนึ่งหรือ1อาทิตย์เลยก็ได้มันมีความจำเป็นมากสำหรับคนในแวดวงกีฬาไทยนะครับก็คือความสามัคคีมันควรจะต้องมีการทำงานแบบประเภทว่าไม่ต้องดูว่ามันเป็นงานของใครอ่ะเราอาจจะติดวัฒนธรรมเก่าๆประเภทว่างานนี้เจ้านายของานนี้ผู้ใหญ่สั่งซึ่งงานหลายๆงานเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์แต่สิ่งที่มันควรจะทำก็คือควรจะต้องดูว่างานนี้มันเป็นงานอะไรประชาชนได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอยากจะให้ท่านเนี่ยให้โอกาสคนที่ตัวเล็กให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีความเข้มแข็งได้ทำได้สร้างสิ่งเหล่านี้มันจะสร้างมูลค่า ได้มหาศาลกับเมืองที่เขามีความต้องการครับ